ตั้งแต่ผู้กำกับมากความสามารถตั้ว ศรัณยูจากไปเหลือแต่ความทรงจำแต่ว่ายังมีผลงานบางเรื่องที่พี่ตั้วนั้นยังทำไม่เสร็จ อย่างเรื่องปาฏิหาริย์กาลเวลา ล่าสุดทางผู้ผลิตได้ผู้กำกับฝีมือดีอย่างหมี โชติรัตน์เข้ามาดูแลแทนเรียบร้อยแล้วครับ ล่าสุดอ้น สราวุธหนึ่งในนักแสดงของตั้ว ศรัณยูเล่าให้ฟังว่า ทุกครั้งก่อนถ่ายก็จะทำให้มีก็จะมีการระลึกถึงพี่ตั้วเสมอ และเชื่อว่ากำลังใจและกำลังกายของทุกคนจะทำผลงานชิ้นนี้ออกมาให้ได้ดีที่สุดครับ
อ่าเสร็จละไม่เอานะขอบคุณ
เวลาคิดถึงมันก็วิววิวเนาะ
อืม
คือคนเคยอยู่ด้วยกันมาแล้วก็แกเป็นคนน่ารักอะครับแล้วกำกับเราคืองานของแกยากบอกเลยว่างานปาฏิหาริย์กาลเวลาเนี่ยเป็นงานที่ยาก
อืม อืม
แล้วแกก็วางโครงสร้างทุกอย่างมาอย่างอย่างซับซ้อนแล้วก็แยบยลนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นพอแกไม่อยู่สานต่อเนี่ยคนที่มารับหน้าที่ต่อก็จะเจอจะเจอเรื่องหนัก แต่นักแสดงเองเนี่ยบางทีปกติถ้าเกิดไม่เข้าใจก็จะถาม
อืม อืม
พี่ตัวตรงนี้ยังไงอ่ะตรงนั้นอย่างนี้ไหมอะไรไหมแต่พอพอแกไม่อยู่แล้วแต่ข้อดีคือมันเป็นปลายทางแล้วแล้วแกเขียนบททั้งหมดได้หมดแล้ว
อืม อืม
พอบทมันเสร็จด้วยมือแกหมดแล้วเนี่ยอาหมีก็มีฝีมือทางด้านนี้อยู่แล้ว
อืม อืม
ก็มาสานต่อราบรื่นครับราบรื่นครับแต่
ที่สวยเหมือนกันเลยไหมครับ อืม
คือ ผมผมผมก็รู้สึกได้ถึงว่าอาหมีก็กดดันนะนะเพราะต้องแบกทุกอย่างแล้วงานก็อาหมีพูดเองเลยว่างานพี่ตัวดีมาก
อืม ครับ อืม อืม
แล้วก็ทำไว้ดีมาก
เออ
พอมาต้องมาสานต่อเนี่ยแต่ผมก็เชื่อมั่นในตัวอาหมีมากๆว่า
อืม
ประสบการณ์และก็ในผลงานต่างๆที่ผ่านมาแล้วผมเคยทำงานกับอาหมีมาแล้วด้วย
อืม อืม
มันจะออกมาเป็นงานที่สมบูรณ์แบบ
อืม
ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
อืมอืม
ครับผมก็คิดว่าด้วยกำลังใจกำลังกายพวกเราทุกคนก็น่าจะจัดการกับ กับเรื่องนี้ได้ออกมาสวยงามด้วยความรำลึกถึงแกด้วยครับ
อืม อืม
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ